อันนี้คือนายกวินนะครับผมลงจากรถมาแล้วนะฮะ เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับตอนเวลากลางคืนเนี่ยเขาได้เข้ามาดื่มกินแอลกอฮอล์นะครับกับเพื่อนอีกคนนึง บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมเราได้พูดคุย นี่นะครับผม
มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ กวินอยากจะพูดอยากจะขอโทษครั้งสุดท้ายไหมคะ
ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่
กวินอะไรหน่อยไหม อะไรนะคะ
เขาเป็นคนทำให้ผมต้องมาเป็นแบบนี้ครับคุณยงยุทธ ยงยุทธทำอะไรนะครับ อยากพูดอะไรไหมครับ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องใช้ช่องทางออกนะครับ หลบนะครับ
ที่นายกวินเดินทางเข้ามาถึงบริเวณ โรงพยาบาลสนามนะครับแล้วก็จะลงรถไปที่หอผู้ป่วยนะครับ
ยังไงมันควักปืนออกมา แล้วก็ยิง สองนะ ด้านซ้ายจะเป็นเรือนนอนคนไข้ฝั่งด้านขวาจะเป็นหน้าห้องน้ำ อะไรจะออกไปจะขึ้นลิฟต์
โอ้นี่ก็เจอนี่เหรอ
ไม่มีเจอคนคนนึงเจอคนนี้
คนนี้ไม่โดน
คนนี้โดนไงคนที่โดน2 3 4 4นัดเลยครับออกมาจากห้องน้ำโดนเลย เสร็จแล้วเขาก็เดินไปตรงนู้น
โอเคโอเค
แต่แล้วก็ไปยกมือสะใจ ยกมือสองมือสะใจมา ก็เนี่ยถ้าเขาเลี้ยวข้างขวาก็จะเป็นเรือนนอนคนไข้ทั้งสองฝั่ง เขาเดินเข้าไปดูแต่เขาไม่เข้า แต่เขาอยู่ข้างใน 4-5 นัดเนี่ยดีไม่โดนคนไข้
รู้ด้วยว่ามันเป็นคนทำให้ผมต้องมาเป็นปีศาจอย่างนี้
จาก
คำให้การของผู้ต้องหาที่ระบุว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยตรงนี้เราจะเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมไหมท่าน
ก็ต้องพิจารณานะครับว่าในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน จะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหน ในรูปคดีแต่เนื่องจากคดีหลักก็คือเรื่องการฆ่าผู้อื่น ในส่วนของคำให้การของผู้ต้องหาก็อย่างที่ทราบว่าสามารถให้การอย่างไรก็ได้ นะครับจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องจะเป็นเหตุหรือไม่เป็นเหตุ ผู้ต้องหาให้การได้ทุกเรื่องทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเราจะนำเข้าสำนวนแค่ไหนแค่นั้นเองครับ
เห็นว่าเพื่อนเนี่ยเคยเป็นทหารร่วมกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้คือเขาได้พูดถึงปมที่นายกวินอ้างว่าถูกรุ่นพี่ในค่ายทหารอะไรอย่างเงี้ยเขาได้บอกกับทางตำรวจไหมครับว่าเนี่ยคือสาเหตุหลักที่นายกวินบ่นให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาคงไม่ได้พูดว่าเป็นสาเหตุหลัก แต่ก็มีรายละเอียดเหล่านี้ มีเรื่องราวเหล่านี้ขอไม่อธิบายก้าวล่วงไปถึงตรงนั้น นะครับแต่ว่าอยู่ในสำนวน นะครับเป็นทหารรุ่นพี่เป็นทหารก่อน แล้วกวินก็เข้าไปแล้วก็คุ้นเคยสนิทสนมกัน ตอนปลดประจำการก็ปลดมาพร้อมกัน
อืม
ตัวนายกวินเคยต้องคดีเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อน
เนี่ย
ยังไม่มีแต่ก็ต้องตรวจสอบโดยละเอียดต่อไปครับ
ส่วนรักษาทางจิตมีไหม
ก็ตามที่ปรากฏนะครับข้อมูลที่ได้เนี่ยได้จากคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วก็จากเจ้าตัว ก็เป็นส่วนหนึ่งในสำนวนทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องรวบรวมหลักฐานอื่นๆต่อครับ
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้นายกวินเคยมีอาการคลั่งหรืออะไรลักษณะแบบนี้มาก่อนไหมคะทางครอบครัวได้เปิดเผยไหมคะ
จากการพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เขาพูดในลักษณะที่ว่าเขามีอารมณ์ค่อนข้าง ใช้คำว่าแปรปรวนดีกว่า แปรปรวนก็คงไม่ต้องอธิบายความว่ามันยังไงบ้าง
แต่ถึงขั้นรักษาไหม
ก็เคยไปรับการรักษาอันนี้คือข้อมูลจากครอบครัวนะครับ
เคยไปรักษาใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ ตั้งแต่วันแรกฮะตั้งแต่วันแรกที่เรา ชนตัวกับเพื่อนเขาได้เนี่ยวันแรกปุ๊บก็ ถึงได้รู้ว่าแม่เขายังไงได้คุยถึงได้รู้ แล้วก็รู้ว่าเขามีปืนกี่กระบอกรู้ว่าเขามี พฤติกรรมพฤติการยังไง ซึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลที่ทำให้ชุดต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีข้อมูลและมีเบาะแสครับ
ส่วน ผู้ต้องหาบอกถึงขั้นว่ารุ่นพี่เนี่ยได้ทำยังไงทำให้ทำขนาดไหนที่ทำให้เขาผิดเพี้ยนอย่างเงี้ยได้บอกไหม
บอกเจ้าหน้าที่ครับแต่ขอเป็นเรื่องในสำนวนแล้วกัน
ลักษณะเหมือนการบังคับให้เสพยาหรือว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย
เป็นลักษณะ คือจะบอกว่าเป็นลักษณะที่ทำให้เขาถูกกระทบกระเทือน จิตใจและอารมณ์ดีกว่า นะครับ
แสดงว่าอย่างนี้ในสำนวนอาจจะต้องมีการเชิญกับรุ่นพี่ในอดีต
ก็คงต้องพิจารณาต่อไป
สองท่านนะมา
เพียงแต่ต้องเรียนเงี้ยข้อหาหลักคือฆ่า และคำกล่าวอ้างนั้นมันเป็นเหตุเป็นผล จำเป็นหรือไม่อันนี้ต้องพิจารณาโดยละเอียด
ครับ
นะครับ ครั้งแรกที่มีการจับกุมเนี่ยจับกุมตามหมายจับของศาลอาญา ในการรวบรวมพยานหลักฐานครั้งแรกเนี่ยจับ ในเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นะครับข้อหาหลัก ต่อด้วยการพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ แต่เมื่อ มีการรวบรวมพยานหลักฐานได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติม เมื่อคืนนี้ทางพนักงานสอบสวนของสน.พหลได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับเนื่องจากห้วงเวลาของการ เกิดเหตุก็ตามที่ปรากฏในข่าวประกอบกับพยานหลักฐานต่างๆนะครับก็จึงพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในเรื่องการไตร่ตรองไว้ก่อนครับ
ส่วนอาวุธปืนล่ะฮะลักษณะพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยในที่เซเว่นกับที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยมีการใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกันหรือว่าใช้ทั้งสองกระบอกในการก่อเหตุทั้งสองจุดครับท่าน
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะข้อเท็จจริงที่ปรากฏตอนนี้เนี่ยเขามีปืน2กระบอก และที่ชัดเจนที่สุดก็คือกระบอกแรกคือลูกโม่เนี่ยเป็นปืนของเขา มีใบอนุญาตแล้วก็ก่อเหตุในพื้นที่พหล ส่วนพื้นที่ปทุมธานีเนี่ย ข้อมูลที่ได้รับเนี่ยใช้2กระบอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องอยู่ในกระบวนการพิสูจน์ ทางวิทยาศาสตร์ในเรื่อง หัวกระสุนปลอกกระสุนเพื่อเทียบเคียงและเป็นพยานหลักฐานในสำนวนต่อไปครับ
และส่วนปืนที่มีสัญลักษณ์ตาโล่ตรงนี้เรามีการตรวจสอบไหมว่าเป็นปืนของตำรวจท่านใดหรือว่าซื้อมายังไงหรือว่าได้มายังไง
ก็อยู่ในกระบวนการในสำนวนที่จะต้องพิสูจน์ทราบทั้งหมดนะครับเบื้องต้นต้องเรียนอย่างนี้เบื้องต้นเนี่ยเป็นปืนที่มีทะเบียนทั้ง2กระบอก มีทะเบียนทั้ง2กระบอกแต่ขอเป็นรายละเอียดในสำนวนนะครับว่า กระบอกใดอย่างไรก็ขอเป็นรายละเอียดในสำนวนนะครับ
ท่านครับกรณีที่ผู้ต้องหาเนี่ยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องการรักษาเกี่ยวกับโรคทางจิตอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะส่งผลต่อคดีไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะ คือการกระทำผิดต้องพิจารณาว่าในขณะที่กระทำผิดเนี่ย มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนไหม การอ้างว่าตัวเองเป็นโรคนั้น มีความเครียดอย่างนี้ ส่งผลต่อสภาพสติสัมปชัญญะในขณะก่อเหตุมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องประกอบการพิจารณาในสำนวนเช่นกันครับ